สวัสดีค่ะ พบกับรายการพากินสันวาไรตี้นะคะ พบกับดิฉันนางสาวคุณธิดาแสนแดงพยาบาลวิชาชีพค่ะ
ค่ะ และพรทิพย์จงสันติสุขนะคะ พยาบาลวิชาชีพค่ะ
ค่ะสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะพี่นาที่เราได้จัดการประชุมนะคะ ซึ่งมีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะ ซึ่งคำถามจากออนไลน์นะคะที่ส่งเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ อย่างเช่นคำถามที่มีว่าคนไข้มีอาการท้องผูกต้องแบ่งและใช้แรงมาก และใช้เวลานานมากจะมีผลอย่างไรบ้างคะ และพี่นามีคำแนะนำอะไรให้กับคนไข้ทางบ้านบ้างคะ
ค่ะ โอเคค่ะน้องฟ้า อาการท้องผูกนะคะ เป็นอาการหนึ่งสำหรับคนไข้พาร์กินสันนะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยมีจากหลายสาเหตุเลยนะคะ สาเหตุหนึ่งก็คือภาวะโรคนั่นเองนะคะ
อืม
เนื่องด้วยโรคพาร์กินสันนะคะ เป็นโรคที่การเคลื่อนไหวช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะคะ หรือว่าด้านในนะคะ การเคลื่อนไหวของลำไส้ก็ช้าลงเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องของยาก็มีส่วนทำให้การเกิดอาการท้องผูกเช่นกันค่ะน้องฟ้า เพราะว่ายาบางตัวนะคะ
ค่ะ
มีผลข้างเคียงทำให้ท้องผูกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรารู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ ก็ควรแก้ที่สาเหตุนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าสาเหตุจากการเคลื่อนไหวของร่างกายช้านะคะ เราก็ควรปรึกษาคุณหมอนะคะ เพื่อให้คุณหมอแนะนำยาระบายที่เหมาะสมกับคนไข้นั้นๆค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ
ค่ะ
เรายังควรทานอาหารที่เป็นกากใยนะคะ เช่นผักนะคะ หรือว่าผลไม้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คืออาจจะรับประทานพวกโปรไบโอติกเพิ่มด้วยก็ได้ค่ะน้องฟ้า
อืม
เพื่อเพิ่มรักษาสมดุลในร่างกายค่ะ
ค่ะ อืมเป็นการปรับสมดุลในร่างกายใช่ไหมคะพี่นา
ใช่ปรับสมดุลในร่างกายค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับคำแนะนำดีๆจากพยาบาลทั้งสองท่านอีกนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ